สวัสดีครับทุกคน หลังจากกลับมาจากคอนเมื่อกี้ สี่พันคนสวัสดีครับ มาพูดหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างคอนเสิร์ตวันนี้ เจ็บคือ มาร้องเพลงให้ฟังแล้ววันนี้ เจ็บข้างโอ้เจ็บข้างอยู่ เจ็บข้างเจ็บข้าง เจ็บข้างอยู่ ให้เขา จังได เป็นไงบ้างครับคอนวันนี้ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า กล้องไม่เบลอนะครับไม่เบลอนะ เป็นเพราะฟิลเตอร์หรือเปล่าฟิลเตอร์ ที เอ็น ดี นี่ ที่เขาขึ้นหน้าจอวันนี้เลยนี่ฟิลเตอร์นี่แหละ แต่มันจะ แปลกแหวกแนวกว่านี้นิดนึง ก็เจาะเลือดเจ้า โดนกอดเป็นไงบ้างก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีมาก ก็กอดกอดด้วยกอดด้วยความเต็มใจนะครับกอดด้วยความเต็มใจแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันอธิบายไม่ได้อะทุกคน มันรู้สึกว่า มันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า น่ารักเนาะน่ารักน่ารักจริงๆ ผมก็ไม่คิดว่าปายเขาจะจะกอดกอดน่าฮักขนาดนี้นะครับ ไม่คิดว่าปายจะกอดน่ารักขนาดนี้ กอดแล้วอมยิ้ม ฟินนะครับเขาฟินนะครับ เจ็บข้างอยู่ แต่เขาบอกฮู้ว่าสิเห็นจึงได้ กะเจ้าของหังเพิ่นจนเบิดหัวใจคงเฮ็ดได้แค่เอาใจซอย บ่เป็นหยัง เขาเข้าใจ ไปโลดไป บ่ต้อง ห่วงอย่างหลายก็เป็นบ้าปวงคงบ่ ตายดอกตี บ่เป็นหยังเขาเข้าใจ ที่เจ้าของไป ในมือ นี้ขอบใจหลายที่ยังเข้ามา ห้องเอิ้นใจที่มันมิดซีรีที่เคยมีความ หัก ฟินทั้งคู่นั่นแหละครับฟินทั้งคู่นั่นแหละ ถูกกอดมาคือร้องเพลงอกหักนั่นนะ อย่าไปฟังเนื้อเพลงผมบอกหลายเทียแล้วการร้องเพลงอ่ะ การร้องเพลงอย่าไปฟังอย่าไปยึดติดกับเนื้อเพลงถ้าเวลาคนมีความสุขมา คันเศร้าก็เป็นอีกแบบ คันสมุดอกหักมากสิเออฟังเนื้อเพลงได้แต่ถ้าเกิดเรามีความสุขอยู่ไม่ว่าเราจะร้องเพลงไหนก็ ให้ฟัง ในน้ำเสียงหรือว่าให้ฟังใน ในในการร้อง ในการร้องให้ฟังอะละเออ จะร้องเพลงไหนมันก็มันก็ feel ได้เบิดอะ เอาไง หายหายเหนื่อยครับหายเหนื่อย จริงๆถามว่านุกเขินไหมมันก็ จริงๆพวกเราก็กอดกอดกันแบบนี้มามานานแล้วนะก็ก็แต่ว่าถามว่านุกเขินไหม เอ้ยไม่ใช่นุกไม่ได้เขินแต่ว่านุกรู้สึกดีไม่รู้ว่าเป็นอะไรรรู้สึกดีนะ ไปกอดนุกวันนี้นุกรู้สึกดีมากเลย รู้สึกดีรู้สึกดี กดเพลงผิดว่ะเพลงไอ้ ไอ้กล่องเนี่ยนู้ว่ะ อ่า ไม่จริงๆเราก็กอดกันมานานแล้วก็กอดกันแบบนี้ก็กอดกอดกันปกติ แต่ feel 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 อะกอดกันปกติแล้วก็เคยกอดกันตลอดอยู่แล้วแต่แต่หมายถึง feel อะ feel มันกับ รู้สึกว่าปายอบอุ่นนะวันนี้ รู้สึกว่าปายเป็นคนที่อบอุ่น ปายกอดแน่นมากใช่น่ารักน่ารัก ก็ต้องขอบคุณพี่ พี เอฟ ซี ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี มากๆเลยที่เข้ามาดูจนถึง หนึ่งหมื่น คนรายวันแล้วก็ยังมีรายเดือนอีกนะไม่ใช่มีแค่รายวันนะครับ ก็น่ารักอะเอาง่ายๆ ไปปลดล็อกใช่ไหมครับแม่ <laughs> หนูรักหนูรักเขาหนูรักเขาลูก อยากฟังเพลงอะไรขอเข้ามาหน่อยเร็ว <laughs> ผมออกจากอ้อมกอดมาได้ เป็นอ้อมกอดที่ อบอุ่น มีความสุข ส่วนมากก็จะมีคนที่ซื้อ รายเดือนแหละเขามาซื้อรายวันเพิ่มด้วย อ่ะให้ขอเข้ามาแล้ว อ่าฝากขอเด้อเดี๋ยวมาหยาดกันขอได้บัตรนี่ อ่ะเพลงนี้เพลงนี้เพลงแรกที่เขาขอมานะ เพลงนี้ก็ขอมานะ อ่ะ ลงมาสักสามคีย์ เดิน ดนมา แสนไกล ด้วยจุดหมายเพื่อเป็นผู้ชาย ของเจ้า กี่หลักกิโลฝ่าทางจนทนความเหน็บหนาวไม่ท้อต่อทุกความเศร้าเดี๋ยวเด้อแป๊บนึง สามคีย์เหรอสามคีย์ สองคีย์สามคีย์ เออเอานี่ดีกว่าง่ายกว่า ฝนลินฝนลินครับ ดานดนมา แสนไกล ด้วยจุดหมายเพื่อเป็นผู้ชาย ของเจ้า กี่หลักกิโล ฝ่าทางจนทนความเหน็บหนาวไม่ท้อต่อทุกความเศร้า ก็เพื่อมีเจ้าเป็นแฟน สร้างด้วยแรงของใจ แก้เงื่อนไข ที่กันทางใจเหนียวแน่น ฝ่าแรงกดดันของการกีดกันที่ยากสุดแสน กว่าล้อเกวียนรักจะเล่น ข้ามแดนช้ำมา กี่ครั้ง กี่ครั้ง นั้นที่คอยผลักดันให้สู้ คือเจ้าเท่านั้นที่เป็นรางวัลให้หวัง ที่อ้ายทำไป ค้างคาใจเรื่องใดโน นางก่อนคิดทิ้งไปครึ่งทาง ขอร้องให้เห็นใจกัน ช่วยประคองสองเรา ผ่านห่วงเหงาเพื่อก้าวไปครองรักมัน อย่าได้กังวลถ้ามีฝุ่นปนบนทางแห่งฝัน เพราะคนที่อายฮักมันคือเจ้าเท่านั้นหู บอก คือเจ้าเท่านั้นครับที่ขอเข้ามา <laughs> ก็ว่าไปเนาะ นี่อีกหนึ่งเพลงครับ ที่ขอเข้ามาเลยนะครับ ฉัตรนภา เดี๋ยวมอบให้มอบให้มอบให้เลย อ้าว คือเจ้าเท่านั้น ที่คอยผลักดันให้สู้ เขินแหละดูออกอืมมักเซลมักหยัง มักเซลเฮาล่ะเซลเฮาดีดี เอาอย่างขึ้นรถขี้ไปเลยวะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ ฉลามคนนี้จะมีแต่เต้าหวาน อย่ามองหัวเด้อ ยังจำได้ทุกอย่าง เกี่ยวกับเธอไม่เคยลืม ทุกที่ที่เราเคยไป ยังคงจดจำเอาไว้ในใจ บางครั้งก็แอบเผลอใจ คิดมากไปก็ นกว่าเพื่อนกัน ห้ามใจแล้ว แต่ไม่ได้สักครั้ง ก็ใจ มันรักเธอไปแล้วแค่เธอเท่านั้นเอา นั้น ฉันนภา เธอคือคนบนฟ้าที่ลงมาเป็นคู่ใจ และฉันเจอ หมดถึงใจฉันยกให้เธอคนเดียวฉัตรนภา ฉัตรนภา เป็นไงทำผมทรงนี้โอไหมแต่ว่าเวลาไปถ่ายหนังก็จะจะแหวกแต่ถ้าเวลาอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยก็ก็จะ เพราะว่าที่ที่แหวกเฉพาะถ่ายหนังเฉยๆนะครับหนังยังถ่ายไม่จบเลยนะครับหนังปลานี แก้มแดงเพราะฟิลเตอร์เถอะ <laughs> มันอยู่ต่ำไงก็เลยเหลียวเหลียวไปเห็น เท่หล่อขอบคุณนะครับมีความสุขล้นใจ ปลื้มปลื้มปิ่มด้วย เอาขอเข้ามาครับเอาเพลงอะไรเพลงอะไรเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย ยังจำได้ทุกอย่าง ใช่ครับแต่ก่อนนุกก็ทำแต่ผมทรงนี้แหละไม่ค่อยได้เปลี่ยน แต่หลังๆมามันรู้สึกว่ามันมันแทงตาย แล้วก็ได้แสดงหนังด้วยก็เลย ก็เลยต้องแหวก เพราะมันเป็นหนังที่ อันนี้ เอาเพลงที่เอาเพลงเก่าๆไหมเก่าๆเก่าๆที่ทุกคนชอบอะ อย่างเช่นพวกพี่ไอดินอย่างเงี้ยพี่ไอดินพี่บิ๊กวันกันทลักอะไรประมาณเนี้ย ขอบคุณนะครับอาคนตอบบอยูเอามา วันนั้นมันไม่ค่อยได้ซ้อมไง <laughs> มันเลยก็เป็นผิดๆถูกๆนิดๆนึงนะครับ อ่อนซ้อมเป็นนักกีฬาอ่อนซ้อมมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ มันไม่ได้ซ้อมวันนั้นอ่ะ เพราะว่ามันติดถ่ายหนังไงก็เลยไม่ไม่ได้ซ้อมอะไรกับเขาเลย บ่ออกย้ ว่าลำบากใจ ที่ใครเขาอยากให้ตอบคำถาม เรื่องมันเกิดมาจากอะไรใครทำที่ความฮักเขาต้องจบไป บ่อยากสิเจอประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้ เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บ่เข้าใจ สิฆ่าให้ตายก็ตอบบ่ได้เป็นถามผิดคน คนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจั่งใด ก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้ สิให้ถามไผเจ็บใจ ก็ได้แต่คน คนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนวนเป็นหยังคือเลิกกันทั้งที่ฮักกันมาตั้งโดนอีหยังคือเหตุผลก็อยากสิฮู้คือกันนั่นล่ะ ก็เมื่อเธอคนที่ฮักสุดใจ จากไปด้วยการบ่เว้าบ่จา มื้อนี้อยากสิหลบให้สุดขอบฟ้าบ่มาพ้อหน้าเลยกับไผ บ่อยากสิเจอประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้ เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บ่เข้าใจ สิฆ่าให้ตาย บ่อยากสิเจอ ประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำ